บางครั้งสิ่งที่เรายึดติดอาจเป็นสิ่งที่ขวางไม่ให้เราเติบโต วันนี้ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้คุณฟัง นักดาราศาสตร์และดาวที่หายไป ยายสมใสเป็นนักดาราศาสตร์ประจำหมู่บ้านที่ใครๆต่างรักและเคารพ ทุกค่ำคืน เธอจะนั่งเงียบๆบนเก้าอี้ไม้ตัวเก่า มองขึ้นไปบนฟ้า เต็มไปด้วยความสงบที่ลึกเกินคำพูด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอไม่ใช่แค่การดูดาว มันคือดาวดวงหนึ่งที่เธอเฝ้าดูมานานกว่า สี่สิบ ปี ดาวที่เธอเรียกว่า ดาวประจำตัว มันเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนเข็มทิศ และเป็นดวงดาวที่เธอใช้ทำนายโชคชะตาให้ผู้คนในหมู่บ้าน ใครๆก็บอกว่าเธอแม่นราวกับจับวาง แต่คืนหนึ่ง ท้องฟ้าเงียบเกินไป ดาวดวงนั้นหายไป ไม่รู้เพราะเมฆหรือเพราะจักรวาลกำลังเล่นตลก ยายสมใสเฝ้ามองอยู่นาน หัวใจเธอเหมือนหล่นวูบ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองสูญเสียบางอย่างที่เป็นแก่นกลางของชีวิต หลายวันต่อมา เธอนั่งเงียบที่บ้านไม่ออกไปดูดาวเหมือนเคย ลูกสาวเดินเข้ามาหา นั่งลงข้างๆ และจับมือเธอเบาๆ แม่ ทำไมถึงเศร้าแบบนี้ ยายสมใสถอนหายใจเสียงเบา ดาวที่แม่ดูมาตลอดหายไป แม่ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นนักดูดาวที่ไม่มีดาวได้ยังไง ลูกสาวยิ้มบางๆ ลูบมือแม่อย่างอ่อนโยน แม่เคยลองดูดาวดวงอื่นบ้างไหม บางทีมันอาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆ ที่แม่ไม่เคยเห็น คืนนั้นยายสมใสลังเลอยู่นาน แต่สุดท้ายเธอเดินออกไปที่ลานบ้าน เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เธอไม่เห็นดาวประจำตัว แต่เธอเห็นดาวอื่นๆมากมายที่เธอไม่เคยสนใจจริงจังมากก่อน เธอเริ่มมอง เริ่มสังเกต ดาวแต่ละดวงมีการเคลื่อนไหวของมันเอง แต่ละกลุ่มดาวเล่าเรื่องราวที่แตกต่าง เธอเริ่มเรียนรู้ช้าๆ แต่มั่นคง สัปดาห์ต่อมา ผู้คนในหมู่บ้านยังคงมาหาเธอเพื่อขอคำแนะนำ และน่าแปลกใจ การคำนายของเธอกลับแม่นยำยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะดาวดวงเดียว แต่เพราะเธอเริ่มเข้าใจภาพรวมของท้องฟ้า เธอมองกว้างขึ้น ลึกขึ้น และละเอียดขึ้น จนคืนหนึ่ง ดาวดวงเก่ากลับมาปรากฏอีกครั้ง เธอยิ้มออกมา ดีใจที่ได้เจอเพื่อนเก่า แต่ในใจลึกๆ เธอรู้ว่า ต่อให้ดาวดวงนั้นหายไปอีกครั้ง เธอก็จะไม่สูญเสียตัวตนของตัวเองอีกแล้ว เธอเรียนรู้ว่า การสูญเสียบางอย่างในชีวิต อาจเป็นแค่การเปิดประตู ให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ และค้นพบความสามารถที่เราไม่เคยรู้ว่ามี ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ เมื่อสิ่งที่เราพึ่งพาหายไป อย่ามัวแต่จ้องที่ความว่างเปล่า เงยหน้ามองรอบๆ เพราะโอกาสใหม่ๆ อาจกำลังรอให้เราเปิดใจ และกลายเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่เข้มแข็งกว่าเดิม ถ้าเรื่องนี้สัมผัสใจคุณได้บ้าง ลองกดติดตามไว้เถอะ เพราะบางทีเรื่องเล็กๆเหล่านี้อาจกลายเป็นดาวนำทางให้คุณ ในวันที่คุณไม่รู้จะมองไปทางไหน